วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ในรายการ Action Jason วันนี้ผมจะมาแบบรีวิวแล้วก็แจกนะครับ เกม Ben ten Pro นะครับ ก็ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนขออภัยกันด้วยนะ มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมอ่ากดไปครับซื้อเราจะซื้อ กดเดี๋ยวนะ ซื้อเลย ไม่ใช่สิ กดผิดกดผิด กดย้อนกลับครับ เราจะมีตังเป็นร้อยล้านนะฮะ ลิงก์ก็จะอยู่ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็อัลติเมทอีกอ่า กดไปนะ
บอกว่าไม่มีค่าจริง
เนี่ยตัวผมก็อัพเนี่ย
ตรงนี้
อืมผมจะเอาตัวไหนดีนะ เอาตัวที่มันโหดๆแล้วก็ตีแรงด้วย คือโฆษณาขออภัยฮะ ไอชิบหายกดย้อนกลับไม่ได้ละ รอไปนะฮะ ขอตัดคลิปก่อนฮะ ก็ มาแล้วนะครับ นี่ฮะ กดกากบาทเลย เนี่ย เอาได้ร้อยคะแนน โอเคครับ นี่ตีตัวผมมาตีสุขภาพสองพันระดับเก้าเก้า ผมกดย้อนกลับไปเลย เราจะมาต่อสู้กันนะฮะ เวลาของฮีโร่ ก็ไป นี่ มากดไปครับ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนขอไปนะ ครับ ปึ๊บ เรียบร้อยปึ๊บเรียบร้อย ตัวกูตีกากแท้วะ เอาจริงๆนะ แปะ เหลือเก้าสิบเองเนี่ย ปั๊บร้อยครับ ตาย สองครับ สุขภาพพันหนึ่ง เดี๋ยวมึงจะรู้เลยว่าใครใหญ่ไอ้สัส ปึ๊บตีสามร้อยห้าสิบครับปึ๊บตีสามร้อยห้าสิบครับตีสามร้อยสิบห้า ก็ตีเยอะมาก ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้